สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ การกินร้อนช้อนแยกแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ทุกครั้งที่เราออกบ้านค่ะ ไม่ว่าเราจะไปตลาดไปเดินเล่น หรือว่าไปทำงานนะคะ แต่ว่าการสวมใส่หน้ากากเนี่ยเวลาเราใส่ไปนานๆนะคะ จะทำให้หูเราเป็นรอยแล้วก็เจ็บหูอย่างมากๆเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนเราจะมาทำสายคล้องหูหน้ากากอนามัยนะคะ ทำแบบง่ายๆแล้วก็ประหยัดประหยัดค่ะ ไม่ให้เราเจ็บหูด้วยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ